สวัสดีครับ ผมตื่นขึ้นมาหิวจังเลยครับ ดูนะคะ กินอาหารแม่สามสี แม่สามสีอิ่มแล้วนะคะ แม่สามสีอิ่มแล้วเหรอลูก สามสีอิ่มแล้ว ถุงทอง ถุงทองก็กินนะคะกำลังกิน แล้วเสร็จแล้วนุกก็จะเอาออกไปให้ เอาไปวางไว้ให้น้องแมวจรนะคะ ที่กำแพงนะคะ เอาวางไว้ข้างล่าง ไม่เหมาะค่ะ เพราะว่า เขาเห็นหมา หมาที่นี่ก็เยอะพอๆกับแมวนะคะ หมา แมวจรคือ เขาจะ แมวจรเขาจะระวังตัวนะคะ เขาจะไม่ กลัวหมามากัดนะคะ นุกจะเอาไปวางไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้ข้างบนกำแพงนะคะ อาหารแมว แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่นุกอยากจะพูดวันนี้นะคะ คือ นุกจะบอกว่าทำไมถุงทองกับสามสีถึง ไม่ได้ไปทำหมันนะคะ ยังไม่ได้ไปทำหมัน เพราะว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมา ช่วงนั้นมันมี เรื่องราวมีปัญหาหลายอย่างที่ รุมประดังเข้ามาในชีวิตของนุกนะคะ ก็ ตอนนั้นถุงทองกับสามสีก็ หายป่วยใหม่ๆนะคะ จากหัดแมว นุกก็คิดว่านุกจะฟื้นฟูสุขภาพเขาก่อนนะคะ แล้วก็ พอดีกับที่ หารถไป ที่ โรงพยาบาลสัตว์ก็ ลำบากนะคะ ยังไม่มี แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ปัญหาในชีวิตก็คือ ช่วงนั้นก็หมดสัญญาจ้างนะคะ เงินเดือนก็ไม่เข้า แล้วก็ ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยก็ มีพวกขี้ยาก็ รบกวนอาละวาดทุกวันนะคะ ก็นุกก็ไม่รู้ว่าจะแบ่ง สมองส่วนไหนไปคิดอะไรบ้าง ก็ดูแลน้องเท่าที่ดูแลได้ แล้วก็ ตอนนี้นุก ก็คิดว่านุก สุขภาพน้องก็คงจะดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะน้องได้อยู่ดีกินดีขึ้น มีแม่นาเมตตาอาหารที่ดีๆให้กิน ที่อยู่อาศัยก็ดีขึ้นแล้วปลอดภัยนะคะ นุก คิดว่าถึงเวลาที่ ถุงทองกับสามสีควรจะไปทำหมันสักทีนะคะ นุก ไม่ได้นิ่งเฉย ไม่ใช่ว่านุกเงียบเรื่องนี้ไปหรือว่านิ่งเฉยหรือว่าไม่ หรือว่าไม่อยากพาลูกๆไปทำนะคะ จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะคะ กระเป๋าที่นุกซื้อมาให้เขาสีเหลืองๆอะค่ะ อันนั้นนุกก็เตรียมไว้เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปทำหมัน หรือว่าได้ไปหาหมอนะคะ นุกไม่ใช่ซื้อมาเล่นๆ ส่วนตัวนุกแล้วไม่ใช่คนกินคนเที่ยวนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นี่นุกประหยัดใช้มาก เพื่อ ยังไงอาหารลูกๆก็ต้องมาก่อน นะคะ อาหารน้องหมาแมวจร ตอนนี้นุก พอจะมี คนพาไปอะค่ะ หลานรถอารถหลานก็มี พาน้องไปทำหมัน แล้วก็ แต่ก่อนที่น้องจะทำน้องก็ต้องได้ตรวจเลือด ตรวจค่าอะไรในตัวเขาหลายอย่างนะคะ นุกก็ คิดว่า จะพาเขาไปแต่ว่าตอนนี้ก็ เก็บตังค์อยู่นะคะ เก็บตังค์อยู่ แต่ทำทีเดียวทั้งสองตัวตุ้มเลย นุกก็คิดว่าเดี๋ยวเงินจะไม่พอใช้จ่ายซื้อ กินในครอบครัวนะคะ ก็ เราไม่ใช่คนร่ำรวยเนาะ นุกก็เลยแจ้งให้ FC ทุกท่านทราบนะคะ ถ้าใครอยากเมตตาถุงทอง อยากจะสมทบ เพื่อให้น้องได้ทำหมันไวๆ นุกก็ยินดีและก็กราบขอบคุณนะคะ นุกก็สงสารเขานะคะ ถุงทองกลางคืนเขาก็เหงานะคะ เขาก็ร้อง คือเขาก็ เป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะ เราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะคะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดเลยที่นุกทำ YouTube มา ไม่ใช่นุกจะนิ่งเฉยนะคะ น้องแมวจรที่ตาบอดก็เหมือนกันนะคะ นุกไม่ได้ใช่ว่า นุกอยากทำแค่นั้น นุกอยากทำมากกว่านั้นนะคะ นุกอยากเอาเขาเข้ามาเลี้ยง แต่ว่า เขายังไม่คุ้นชิน เขายังกลัว นุกเข้าใกล้เขาก็เดินห่างออกไปนะคะ เดินหนี แต่ก็ยังดีที่เขามากินอาหารที่นุกให้ไว้นะคะ เมื่อวันที่ 31 ธันวาที่ผ่านมา คือนุกไปช่วยแมวตัวหนึ่งนะคะ ที่แมวตัวเล็กอะค่ะ แมวน้อย เนี่ยโดนหมาที่นี่จะงับเอา จะไล่กัดนะคะ จ้องกันอยู่ นุกก็เข้าไปช่วย นุกก็ไม่ได้ทันระวังตัว นุกก็ ผิดเองอะค่ะ นุก รีบเข้าไปแบบ โดยที่ไม่มี อุปกรณ์ป้องกันตัวอะไร นุกไม่รู้ จริงๆ ถ้าแมวเขาตกใจเขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรไม่เป็นมิตร นุกว่าจะไปช่วยเขาแล้วเขาก็ งับมือนุกนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ มือนุกตรงนี้ เบอร์ นุกก็เลยได้ไปฉีดวัคซีนสุนัขบ้ามาแล้วนะคะ ว่าชีวิตนุกเคยโดนงับมาแล้วสักสอง นี่ครั้งที่3 ก็เลยได้ฉีดแค่2เข็ม2ครั้งแล้วก็ครบแล้ว ก็สงสารค่ะที่นี่หมาเยอะพอกันกับแมวจรเยอะนะคะแมวจรเขาต้องระวังตัว ก็เอาอาหารไปวางไว้ให้เขากินเป็นจุดเขาจะได้ไม่ต้องไปเข้าบ้านคนอื่นแล้วก็ไปโดนหมาที่บ้านคนอื่นกัดตายนะคะ ให้เห็นภาพแบบนั้นทีไรนุกก็ นอนไม่หลับนะคะ น้ำตาคลอเลยสงสาร สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะมืดเข้ามามืดแล้วถุงทอง เดี๋ยวนุกจะออกไปให้อาหารน้องแมวจรก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณที่เมตตาฟังคลิปนุกจนจบนะคะสวัสดีค่ะ